เชียงใหม่มีเรื่องเล่าวันนี้นะว่าและดีเจไก่พาทุกคนมาที่คลินิกหมอดนัยพามาพูดคุยกับคุณหมอดนัยและก็พามาอัปเดตโปรแกรมความงามใหม่ๆใครสนใจเรื่องของการลดน้ำหนักความงามห้ามพลาดเด็ดขาดครับถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลย
สวัสดีครับพี่ไก
สวัส่ดีค่ะคุณว่านค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงแบบวุ่นวายมาก
ค่ะ
เสียงรถเสียงลา
ใช
ตอ่นนี้เราอยู่ที่แยกหนองหอยครับผม
ใช่
และเราอยู่กับธุรกิจที่เป็นธุรกิจความงาม
ใช่แล้วค่ะนะคะ
เราอยู่ที่ไหนครับพี่ไก่
คลินิก Dr.Danai Aesthetic นะคะซึ่งก็เป็นคลินิกนะคะที่พวกเราได้ยินกันมามากกว่า 20 ปีแล้วนะคะตรงแยกหนองหอยนะคะเป็นเจ้าแรกๆของเชียงใหม่นะคะคนที่รักความงามนะคะเรื่องของการดูดไขมันอะไรต่างๆเนี่ยนะคะต้องยกให้คลินิกของ Dr.Danai นะคะรับรองว่าหลายๆคนถ้าเป็นรุ่นไก่นะคะก็จะทราบนะคะ
รุ่นผมก็ทัน
ทันเหรอ
<laughs>
ทันก็ได้ทันก็ได้ทุกวันนี้นะคะนอกจากเรื่องของดูดไขมันแล้วมีความสวยด้านอื่นๆนะคะที่ Dr.Danai นะคะได้มีโอกาสให้ได้รู้จักด้วย
ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตดีกว่าว่ามีโปรแกรมอะไรน่าสนใจก็จะมีคนที่มีความรู้เนาะมาให้ข้อมูลเราว่าตอนนี้ถ้าเกิดคุณอยากจะสวยเนี่ยมีอะไรให้คุณทำมั่งเดี๋ยวเราไปอัปเดตกันดีกว่าครับพี่ไก่ครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ ตามมาเลยนะคะ
มาเลยครับ
ค่ะ ค่ะและวันนี้นะคะเราอยู่ที่คลินิก Dr.Danaiที่แยกหนองหอยเชียงใหม่แล้วมีโอกาสได้เจอกับคุณหมอที่เก่งมากที่สุดนะคะแล้วก็ชื่นชมทุกครั้งนะคะกว่า 20 กว่าปีตอนนั้นก็ยังสาวๆตอนนี้ก็สาวแต่สาวเหลือน้อยนะคะได้มีโอกาสได้มาเจอคุณหมอ
ครับ
นะคะก็วิวัฒนาการนะคะความคืบหน้าแล้วก็ฝีมือต่างๆของคุณหมอนี่แบบยอดเยี่ยมมากๆนะคะก็เลยอยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้รู้จัก Dr.Danaiของเราอย่างเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่งด้วยแล้วกันนะคะ
ครับสวัสดีครับคุณไก่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ ค่ะ ดีใจที่ได้เจอค่ะ
ครับผม
คุณหมอตอนนั้น30ตอนนี้ก็ดูเหมือน35นะคะนี่นะคะ
<laughs> โอ้เรารู้จักกันตั้งแต่รุ่นเด็กๆจริงๆนะ
รุ่นเด็กๆนานมากเลยไม่น่าเชื่อ
รุ่นแรกๆของเชียงใช่ครับ
ค่ะนะคะคุณหมอเองนะคะเราจะได้ยินคุณหมอเรื่องของดูดไขมันมาถ้ารุ่นไก่เนี่ยจะทราบเลยนะคะว่าอยากดูดไขมันดูแลตัวเองเนี่ยต้องคุณหมอดนัยเลยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม <laughs> ครับผม
ค่ะและตอนนี้นะคะทราบว่าไม่ใช่แค่เรื่องของดูดไขมันมีเรื่องอื่นที่คุณหมอมีดูแล
อ่าครับ
ด้วยและให้ความรู้ในด้านนี้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับก็ตอนนี้ก็อยู่ในวงการของความงามมา
ค่ะ
20 ปีแล้วนะครับประมาณตอนนี้ก็มีสาขา 2 ของ Dr.Danai Aesthetic อยู่ที่นิมมานซอย 3 นะครับซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นคลินิกที่เราทำเป็นห้องสอนของหมอทั้งหมอความงามทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้ง
ค่ะ
Southeast Asia ด้วยนะครับ
อื ม
ตอนนี้ผมก็ได้มีโอกาสไปทำงานเขาเรียกว่าเป็น KOL คือ
ค่ะ
เป็น Key Opinion Leader ของ 2 บริษัทยักษ์ใหญ่ในวงการความงามนะครับ
ค่ะ
หนึ่งในนั้นคือบริษัทที่เก่าแก่ที่สุดของอิตาลีนะครับก็คือเราเป็นคนสอนหมอใน Southeast Asia ในการร้อยไหมอิตาลี
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งซึ่งเป็นบริษัทที่ทั้งโลกรู้จักก็คือบริษัท
ค่ะ
Merz Aesthetic นะครับ
ค่ะ
ซึ่งบริษัทนี้ก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับก็มีตัวเยอรมัน toxin นะครับมีโบเยอรมันมีสวิส
ค่ะ
filler นะครับแล้วก็มีเครื่องยกกระชับหน้าชื่อว่า Ulthera
โอ้โห
ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่เป็นเขาเรียกเป็น
ค่ะ
Key Opinion Leader แล้วก็เป็นคนสอนนะครับ
ค่ะ ตัวจริงเสียงจริงอยู่ที่นี่นะคะ ทั่วโลกระดับโลกนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่ประเทศไทยนะคะ ระดับโลกค่ะที่เชิญคุณหมอนะคะ ไปให้ความรู้และบรรยายด้วยนะคะทราบว่านะคะ
ใช่ครับ
ตรงนี้นะคะทำให้หลายๆคนก็บอกว่าโอ้โห อันนี้นะคะ ถือว่าสุดยอดของวิชาตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ให้ความรู้นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็จริงๆเรามีเรื่องอื่นๆอีกเหมือนกันนะคะ มีเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆที่ทันสมัยในที่นี่ที่คลินิกดร.ดนัยด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทั้งสองที่เลยใช่ครับผ้ม
โอ ค่ะ
ปัจจุบันการรักษาคนไข้ด้วยการป้องกันโดยการฉีดตัว
ค่ะ
botulinum toxin นะครับที่มีคุณภาพดีๆการฉีดสารเติมเต็มคือ
ค่ะ
filler แล้วก็ร้อยไหมถือว่าเป็นหัตถการยอดฮิตแล้วก็เป็นที่ยอมรับในระดับโลกนะครับซึ่ง3อันนี้เป็นคนที่มีความชำนาญจะเรียกว่าเป็นหมอที่เป็นนักปั้นหน้าเขาเรียก facial design ซึ่งเราทำตรงนี้
ปั้นหน้า เดี๋ยวจะให้คุณหมอปั้นหน้า
เป็นหลักๆเลย
<laughs> ค่ะนะคะ ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะมีโอกาสได้ไปดูนะคะ อุปกรณ์ต่างๆที่หมอบอกเมื่อสักครู่นี้นะคะ ว่าจะสวยแล้วก็ดูแลตัวเองได้อย่างไรที่คลินิกดร.ดนัยหนองหอยด้วยนะคะขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ได้ ครับ ขอบคุณครับครับ
ค่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อนะคะ
ครับ ครับผม
และตอนนี้เราอยู่ในคลินิกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตแนะนำพี่แมวนะครับพี่แมวจะเป็นคนให้ข้อมูลกับเราครับว่าคลินิกของคุณหมอเนี่ยมี detail ยังไงบ้างพี่แมวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มาเรื่องความสวยกันนะคะ ถ้าพูดถึงดร.ดนัยแล้วเนี่ยนะคะ หลายท่านก็จะคุ้นเคยแล้วก็รู้จักกันมานาน ทุกครั้งที่เดินเข้ามาที่คลินิกก็จะมีโอกาสได้เจอกับคุณแมวของเราในการที่จะแนะนำนะคะเรื่องความสวยต่างๆ อย่างละเอียด แล้วก็หาคำปรึกษาได้จากที่คุณแมวได้เลยใช่ไหมคะ
แสดงว่าปรึกษาได้เลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ ด้านไหนก็ได้หมดเลย
<laughs> ผมถามเลยดีกว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาที่คลินิกครับเขามาทำอะไรกัน
ส่วนใหญ่ที่สาขาหนองหอยส่วนใหญ่เป็นคนไข้ของเรื่องของลดน้ำหนักกับดูดไขมันค่ะ
เป็นคำถามที่เป็นโจทย์มากจริงๆเรารู้แล้วแหละว่าเขามาทำอะไรกันแต่ว่า
ค่ะ
เราฟังจากคนที่รับลูกค้าตลอดดีกว่าเนาะ
ค่ะ
ผมถามต่อดีกว่าครับคุณผู้ชมแล้วกลุ่มที่เป็นลูกค้าหลักๆของเรานะครับถ้าแยกเป็นตามเพศเพศไหนมากกว่ากัน
ผู้หญิงส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละค่ะนะคะ เพราะผู้หญิงนี่จะรักสวยรักงามนะคะแล้วก็
ทำไมล่ะเราก็อยากลดความอ้วนเรามาดูดไม่ได้เหรอ
<laughs> อ๋อ อันนี้คือ ชงเพราะว่าตัวเองสนใจอยู่ใช่ไหมคะ
อ่ะเรารู้เพศละเป็นผู้หญิงแน่นอนฉะนั้นแล้วกลุ่มอายุของลูกค้าเราล่ะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่เป็น คุณแม่หลังคลอดหรือแม่บ้านเนี่ยค่ะกลุ่มวัยทำงาน จริงๆของสาขาหนองหอยก็จะมีเหมือนคลินิกทั่วไปก็คือมี botox filler เลเซอร์ร้อยไหมอะค่ะแต่มันมีความต่างกันตรงที่ว่า botox เราใช้ของ เยอรมันนะคะซึ่งเป็น botox บริสุทธิ์เหมาะสำหรับคนที่เกิดอาการดื้อยาดื้อ botox เนี่ยค่ะเซลมินหรือโบเยอรมันจะช่วยในเรื่องของการดื้อยาได้ดีนะคะส่วนยี่ห้อของ
ค่ะ
filler ที่คุณหมอใช้เลือกใช้ก็คือของบริษัทเมิร์ที่เรียกว่ายี่ห้อเบโลเทโลอันนี้แตกต่างจาก filler ทั่วไปก็คือ filler ที่มีความเจลนิ่ม smooth แล้วก็กลืนกับผิวได้ดี
เพราะฉะนั้นที่นี่จะเน้นในเรื่องของคุณภาพนะคะมากๆเลยนะคะ
คุณภาพครับผม คือหลายหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าก่อนจะทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศัลยกรรมเนี่ยเขาก็พยายามจะเปรียบเทียบราคานะแต่ต้องอธิบายอย่างนี้ครับทุกคนคือคลินิกของหมอดนัยเนี่ยเราจะมีราคาที่ไม่ถูกนะแต่แลกมาด้วยกับสินค้าที่ดี
ค่ะ และมีคุณภาพ
และประสบการณ์คุณหมอที่ทำมายาวนานกว่า 20 ปีครับผม
ใช่ค่ะนะ
อายุพอๆกับพี่ไก่เลยครับ
<laughs> ค่ะลูกค่ะ
<laughs> ฉะนั้นถ้าเกิดว่าลูกค้าที่มาที่นี่ก็มั่นใจในประสบการณ์คุณหมอ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ ปกติถ้าเป็นอาหารก็ใช้คำวัตถุดิบเนาะฉะนั้นการที่มาเป็นลูกค้าเราก็ได้คุณภาพที่มาจากประสบการณ์คุณหมอและก็สินค้าที่มีคุณภาพสูงครับผม
ระดับพรีเมียมเลยทีเดียวนะคะ นอกจากเรื่องความสวย botox ร้อยไหมต่างๆแล้วเนี่ยนะคะ มีอย่างอื่นอีกไหมคะ ซึ่งหลายคนนะคะที่ชมอยู่ก็คิดว่าอยากจะสวยเพราะว่าเรื่องของคุณภาพกับคำว่าแบรนด์ Dr.Danai เนี่ยไม่ต้องกังวลใจแล้วก็เป็นคุณภาพจริงๆ มีส่วนอื่นๆที่อยากจะแนะนำอีกไหมคะ
ณตอนนี้ที่ติดหน้าเพจอันดับหนึ่งเลยนะคะก็จะเป็นเรื่องของดูดไขมันแล้วก็ฉีดไขมัน
ผมได้ข่าวมาว่า <laughs> นี่คุณผู้ชมจริงๆแหละเรามีโจทย์มาอยู่แล้วผมอยากรู้เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องการดูดไขมันแล้วก็เอามาเสริมหน้าอกคืออะไรครับ
แบบนี้แบบนี้
ใช่ครับเอาไขมันส่วนเกินมาเติมส่วนที่ขาดหายไป
กำลังสนใจอยู่ รับรองว่าได้บึ้มบึ้มมากๆแน่ๆเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยวให้พี่แมวเล่าให้ฟังเลยครับทุกคน
ค่ะ
การย้ายไขมันหรือว่าการเขาเรียกว่า fat transfer ก็คือการใช้ไขมันในส่วนของต้นขาหรือหน้าท้องเอาออกมาเข้ากระบวนการการปั่นแยกเซลล์พอได้เซลล์ไขมันตัวอ่อนแล้วก็มาเติมในส่วนของหน้าอกซึ่งมันมีความต่างจากซิลิโคนตรงที่ว่าซิลิโคนมีแผลเป็นต้องพักฟื้นหรือต้องใช้เวลานวด
ค่ะ
ค่ะส่วนเติมไขมันสามารถบอกระบุกับคุณหมอได้เลยว่าเราการไซส์ไหนตรงไหนเนินไหนคือมันสามารถฉีดได้รอบหน้าอก
เลือกเติมได้ตามเหมาะสมให้สวยงามและแต่ความ
ใช่ แต่
และที่สำคัญคือเป็นไขมันของตัวเราเองด้วย
ชอบ
ปลอดภัยด้วยใช่ค่ะ
ไม่มีอาการแพ้แน่นอนถูกไหมฮะ
แต่คนที่จะมาเติมต้องมีไขมันค่อนข้างเยอะ
โอเคเราได้ข้อมูลคร่าวๆประมาณนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากรู้จักมากกว่านี้ก็สามารถที่จะเข้าไปที่แฟนเพจของดร.ดนัยได้เลยครับเทปดร.ดนัยเราจะมี2ตอนนะ
ค่ะ
ตอนแรกเราจะพูดคุยเรื่องคอร์สที่นี่แล้วอีกเทปนึงเราจะไปถ่ายกันที่นิมมานเหมินอีกสาขาหนึ่งครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับ
นี่ ค่ะ Dr.Danai Aesthetic Center นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณแมวด้วยอีกครั้งนะคะ
อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยยังไงวันนี้เรา3คนขอตัวลาไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับสวัสดี
ะ
ะสวัสดีค่ะ
ครับ
มาบรรยากาศแบบนี้แล้วโอ้โห นะคะเย็นสบายแล้วรู้สึกว่าความสวยกำลังเริ่มมาเยือน
อีกรอบหนึ่งเลยไหม
Insert
อีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวพี่วันเอามาไว้ตรงเก้าอี้ก็ได้จ้ะ
ตัวนี้นะคะ
ไม่ได้เขาไม่ได้จ่ายตังค์เราเขาจะไปได้สปอนเซอร์เดี๋ยว
เก้าอี้ได้ไหม วาง